สวัสดีครับพบกับเรา TRIOVER อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัว GODKERON นะฮะเป็น เหมือนเคโรโรโบแต่เป็นร่าง2ฮะปรากฏตัวในการ์ตูนซีรีส์จำไม่ได้ว่าตอนไหน แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นขั้น2ของตัว เกตเคโรนฮะก็ ง่ายๆก็คือเป็นขั้น2ของตัวนี้ เป็นขั้น2ของตัวเกตเคโรนตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วก็มาเปรียบเทียบว่า ไอ้สองกล่องเนี้ยหุ่นอ่ะมันมีความแตกต่างกันยังไง กล่องนี้ค่อนข้างใหญ่เห็นไหมใหญ่กว่าอันนี้ผมเทียบกันเท่ากันนะแต่ตรงนี้จะล้ำมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร โอเคก็เราจะมาดูคร่าวๆฮะเดี๋ยวเราจะไปเร็วนิดนึงถ้ามีเสียงอะไรติดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็อยู่บ้านนะช่วงนี้โควิดไม่ได้ไปหาเพื่อนเลย <laughs> ถ่ายคนเดียวเงาเงาฮะก็อันนี้เป็นตัวหน้าตาของ GODKERON นะฮะ ก็จะมี เคโรโร อะไรวะเนี่ย tamama giroro โดโดโรแล้วก็คุรุรุนะฮะตัวนี้เป็นกล่องใหญ่ฮะมันจะมีกล่องเล็กขึ้นมาอีกอ่ะเปิดปั๊บปึ๊บ กล่องเล็กมันจะให้ก็เหมือนกล่องใหญ่เหมือนกันทุกการแต่ต่างกันแค่ว่าตัวกล่องใหญ่จะมีดาบเซเบอร์แล้วก็ผ้าคลุมให้นะฮะโอเคนี่คือด้านหน้ากล่องเรามาดูด้านข้างกันนะฮะแต่ละมุม อันนี้เป็นมุมด้านล่างฮะจะเป็น DX03 ฮะ GODKERON บันไดกล่องแดงงานนานแล้วฮะจะเห็นได้ว่า ตัวเคโรโร ยังเป็นภาพคอม CG อยู่เลย โอเคด้านข้างฮะกล่องใหญ่มากฮะสีซีดมากแล้วกล่องนี้นานแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่ามุมนี้ฮะเราจะเห็นตัว GODKERON นะก็จะเห็นเคโรโร tamama โดโดโรกิโรโรคุรุรุฮะจะเห็นว่า ตัวหุ่นใหญ่ฮะจะแยกมาเป็น5ตัวก็จะมีกิโรโรเนี่ยเห็นไหมแต่ละร่างแต่ละฟอร์ม สวยๆ ตัวนี้แถมฐานฮะ แล้วก็วิธีเล่นนิดๆหน่อยๆฮะ มุมหนึ่ง ขออภัยด้วยมุมกล้องด้วยนะครับก็ คล้ายๆกับมุมด้านล่างฮะนี่มุมของต่อไปเป็นมุมอีกด้านหนึ่งนะครับโอเค ก็จะเห็นแผงการตัวนี้จะเหมือนตัว เกตเคโรนฮะ <laughs> เหมือนตัว V1 ของมันฮะตัวเคโรโรก็สามารถเปลี่ยนเป็นยานได้ธรรมะเปลี่ยนเป็นเรือเปลี่ยนเป็นอะไรได้ฮะสามารถตัวนี้มีความพิเศษคือสามารถ transform เป็นร่างอื่นได้นะฮะ โอเค ผมได้เอาแผงอะไรนี้หน่อยแล้วเพราะว่าค่อนข้างหนักก็เลยต้องขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วย โอเคฮะ ต่อไปเราก็จะมาดูใบต่อกันเลยนะฮะ กล้องไม่โฟกัส โอเค ใบต่อฮะ ก็ นี่ สวยๆนะฮะ ตัว GODKERON นะฮะ อ่ะ จะเห็นได้ว่าแสงส่องประกายทีเดียว เปิดมาหน้าแรกปุ๊บ ก็จะเป็นวิธีการต่อแล้วก็จะบอกแผงต่างๆของตัวเคโรโร tamama คุรุรุกิโรโร โดโดโร MKII นั่นเป็น Mark II มั้งเขาเรียก ฮะ แล้วก็จะเป็น ต่อเรียงตัวไปฮะ ก็จะเป็นตัวของเคโรโร tamama คุรุรุ กิโรโร โดโดโรครับผม แล้วก็จะเป็นใบวิธีการเปลี่ยนร่างของตัว นะครับ สว่างขึ้นเนาะสว่างขึ้นแหละ ปุ๊บ โอเค จะเป็นวิธีการเปลี่ยนร่างของตัวเคโรโร tamama คุรุรุฮะ วิธีการเปลี่ยนร่าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดก่อนจะรวมร่างกันนะฮะ ก็จะอยู่ในคู่มือใบนี้ใบเดียวฮะ ไม่แยกเหมือนตัวเกตเคโรนะฮะ แอคท่าสวยๆครับผม ตัวนี้มีขาตั้งแถมให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลย เพราะว่ามาช่วยค้ำยัน โอเคครับ ก็จะเห็นการเล่นการใส่ผ้าแล้วก็ ขายของนิดหน่อย เห็นไหมเคโรโรเวอร์ชั่นต่างๆ โอเค ก็จะมีเวอร์ชันต่อไปก็เป็นตัวซามูไรนะฮะ ก็ถ้ามีก็จะมารีวิวกันนะครับ ทุกคนรอติดตามด้วย จบแล้วครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็น story ของมันพูดงี้แหละ โอเค เดี๋ยว เราจะตัดภาพไปตอนต่อเสร็จแล้วก็ตัดเส้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเพราะว่าตัวนี้ผมอยู่คนเดียวผมถ่ายคลิปลำบากต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ก็นี่จะเป็นหน้าตาของ GODKERON อันนี้คือเกตเคโรนะ ผมจะขออนุญาตเรียกเป็น V1 กับ V2 แล้วกันนะง่ายๆ ก็ตัว V2 ตัว God Kero นะฮะก็จะแถมตัว Beam Saber ให้ ใหญ่มากเป็นตะเกียบได้เลย โอเค ต่อไปความแตกต่างนะฮะ ตัวเคโรโระแล้วกันที่เขาแถมมาให้ ตัวเนี้ยฐานจะเป็นวงกลม ตัวเนี้ยฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็แตกต่างกันเล็กน้อยฮะดูได้จากด้านล่างนิดหน่อย ตัวนี้ผมใช้ ฐานตั้งของเขาฮะเป็นตัวค้ำฮะต่อเข้า dock ตรงกลางฮะส่วนตัวนี้ผมใช้จอยตรงเนี้ยเชื่อมกันไว้ทำให้ ข้อขาแน่นขึ้นนิดหน่อยทำให้แบบ ยืนได้ฮะเรื่องจุดขยับนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างขยับได้หลายส่วนฮะเนื่องจากเป็นจอยต่อจอยแต่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโดน fix ฮะ แขนนี่ยกขึ้นไม่ได้เพราะมันจะติดโล่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกตัวทีหลัง โอเค อันนี้คือข้อแตกต่างของตัวเกตกับ God Kero นะฮะ ก็ จะว่าไงดี ตัว เคโรโรให้มาเหมือนกันแตกต่างกันนิดนึงก็คือตัวโดโดโรฮะตัวโดโดโรตัวนี้เขาแถมดาบให้แต่ตัวนี้ไม่มีดาบให้นะครับผม อย่างอื่นก็คล้ายๆกันเลย โอเค เราจะรีวิวอะไรอีกดีอ่ะเรื่องจุดขยับหน่อยละกัน ข้อหัวตรงนี้ฮะสามารถหมุนได้ ส่วนแขนก็หมุนได้ฮะ เนี่ยหมุนได้ประมาณนี้รัศมี ขึ้นลงประมาณนี้ ขาหลุดไปแล้ว <laughs> โอเค ขาใส่ขาแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยฮะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ มันเป็นงานเก่านะครับก็ข้อต่อก็ค่อนข้างหลวม เลยทีเดียว งานสติกเกอร์ไม่ต้องพูดถึงฮะ หลุดลุ่ยมาหักเลย โอเคฮะใส่ไปแล้ว ถ้าหลุดอีกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เรื่องของการใส่ดาบนะฮะมันจะมีข้ออย่างเงี้ยให้ฮะเราก็แค่ใส่ลงไปตามข้อเลยฮะ ใส่แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะจับได้ประมาณนี้เลยฮะ สวยๆโอเค ส่วนเรื่องอื่น ขอชี้นะฮะตัวเนี้ย ข้อดีของมันก็คือดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยข้อเสียก็คือเรื่องจุดขยับฮะ จะเห็นได้ว่าตัวตรงเนี้ย ของกิโรโรกับทามามะคือมันจะต่อกันแล้วก็ใช้โล่ตัวเนี้ย เห็นนะครับ เห็นไหม จะเห็นโล่มันติดแค่ตรงนี้เฉยๆนะครับผมทำให้การขยับ แขนค่อนข้าง โดนจำกัด โอเค ส่วนตัว ขาตรงนี้ฮะเขาเป็นข้อต่อดีๆเลยครับผมก็สามารถขยับได้แต่ก็ไม่ขยับฮะในเรื่องการยืนตรงฮะตัวนี้ค่อนข้างยืนตรงลำบากฮะเพราะว่าเนื้อขาตรงเนี้ยมันเป็นตัวจอยแล้วมัน หลวมนิดนึงทำให้ยืนยากฮะผ้าคลุมที่ให้มาก็ สวยๆฮะ พัดสบิว ผิวไหวฮะเกี่ยวกับขาเฉยๆฮะ โอเค ยังไงซะสองตัวนี้ก็ในยุคนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วถ้าคุณชอบการ์ตูนเรื่องเคโรก็ควรจะมีสะสมนะฮะราคาตัวนี้สองตัวนี้ก็ไม่แรงมากฮะจับต้องได้ฮะราคาก็พอๆกับ MG ตัวหนึ่งฮะ แต่ในเรื่องความน่ารักความสวยก็โอเคฮะผมให้ได้เลยเพราะเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมาก ตัวนี้สามารถเอาพวกเคโรฮะไป docking ได้ฮะ docking ตรงนี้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 แล้วก็ตรงนี้5จุดแต่ว่าของเกตเคโรคือจะ docking ในตัวเคโรตัวเดียวครับผม โอเค เพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างกันแล้วนะฮะก็ คลิปนี้เดี๋ยวเราดูประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราทำคลิปแยกแต่ละตัวดีกว่าเนาะโอเค ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมก็ต่อจากนี้ก็เราจะไปดูภาพสวยๆของตัว God Keroro และก็ Great Keroro กันนะครับสำหรับวันนี้ไปกันเลย